ไอ้ตอง
สวีดัสสวีดัสสวัสดีครับสวัสดีครับไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 
โอ้ยสวัสดีคนน้อย อาจารย์หวังครับแม่ลำเผามากองกันอยู่นี่ตัวนี้บ่ได้
ครับ
มากวางกันอยู่นี่ล่ะอยู่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอลาบรอต้มนี่ละ
สาราน้อย
แม่นพอดีไอ้ได้เพิ่น้เอากันเดี๋ยวกับเขามา
เอ ย
โอ้ครับเขา
ให้ เอาเขามาให้กิน
คือดีแท้จะได้เห็นโทรหาผมอยู่ที่แรกเอาคือ
เมื่อกี้ขอเบอร์อาจารย์
ผมไม่ได้รับสายที่แรกนะเห็นโสกันอยู่ไอ้ผมกินอิ่มแล้วยังผู้ใดน้อวะ
เบอร์อาจารย์สมหวังเมื่อกี้ไงกำลังจะโทรไปอยู่
ครับ รอบแรกนะแม่
ครับ
ผมรับสายเลยเนี่ย
รอบแรกโทรยิงไปก่อนไงแล้วไม่ได้วาง
ครับ <laughs>
เลยยิงไปก่อนเลยวางสาย
มาแล้วมาแล้วครับนี่แฟนคลับ FC ไอ้เพิ่นนะครับเฮ็ดงานอยู่มิตซูเนาะไอ้เนาะ
ครับครับมีตัว้
โอ ยของแท้เลย
เลยเอารถเข้าสวนเลยผ่านมาเลยแวะ
ครับผม ตากแดดในจักหน่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแดดแห้ง
เข้าสวน ว่าจะมาอุดหนุน
อุดหนุนเสื้อว้าวขอบพระคุณหลายๆครับผมนี่อาจารย์สมหวังเราก็อุดหนุนผมนี่
เสือสักสองตัว อุดหนุน
นี่อาจารย์หวังเราใส่อยู่นี่
เสียเพิ่นเอาเสีย
แก้วเลย
อัน
เอาแล้วเดี๋ยวั
ต วละ 10 บาท
เรื่องเสือ
มันแดดพี่มีร่มเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวมี
แดดเลยบ่
ตลาด
นี่ก็มาสลานี่ก็ได้
เอาเดี๋ยวเอาครับผมเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่น้องครับมาฮอดแล้ว
นี่เอาว่างนี่ก็ได้เดี๋ยวเลย
อ้ายเพิ่นสิ
วางนี่แหละ
นี่วางมุมนี่ก็ได้นี่ก็ได้
ครับผมอ้ายเพิ่นสิอุดหนุนเสื้อว่าซั่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยกลังลงมาให้เพิ่นก่อนนะครับ
3 หยุม 10เจ
สามอยู่ <laughs> เมื่อนั้นก็ไอ้เล็กวิดอมอันไหนอาจารย์ใต้ตัวนึงเมื่อนั้น กับเมียลำไอ้กับเมียอันแม่ปีพ่อโต้งเมื่อนั้นน่ะได้พูดละตัวตัว เพิ่นทักไปหาทั้ง งานเฟซ เอาเป็น เสื้อทหารหรือเสื้อยืดนะพี่
เสื้อยืดนี่แหละใส่
อ๋อ
ธรรมดาไว้ใส่
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมยกลงมาให้เบิ่งครับ
เอาได้พี่เต็ม
ครับผม
ไหน
โอ้ยมาหอดก็ได้ขายเสือเลยพี่น้องเอ้ย ดีอกดีใจหลาย บ่จักตัวบ่แม่
อุดหนุนอุดหนุน
เอาจักตัวบ่
โอ้มีสองสีนี่วะ
โอ้ยยังไงอยู่
มีแต่พอสองสี
มันอยู่ข้างล่างนะครับ
สีเทาเนี่ย
ผมมักเสียสีเท่ากัน
เออสีเทานี่
นี่มันอยู่ข้างล่างนะครับไอ้หลายๆตัว
ครับ อันนี้ตัวเล็ก
เนี่ยสองตัวสองตัว150ครับถูกๆครับ
อันนี้ตัวเล็กเนาะมันเข้ากันไหมหรือมันเหมือน L
ตัวเล็กบอกครับ มันมี M กับ L ครับ
อ๋อ M L กันนั่นเลย
ครับผมมีสองไซส์ครับ เนี่ยทางท้ายรถจะเป็นชุดทหารนะครับที่เอามาด้วยนะครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษขอไปครับผมนอนตื่นใหม่ โอ้ยไอ้แล้วเอาแคมมารีมาเลยตัวนี้ สวยงามเลยตัวนี้สวยสุดเลย
ตัวนี้แหละสวย
แคมมารีตัวนี้สวยมาก พี่ก็ได้สองตัวแล้ว อันนี้จะเป็นชุดทหารนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับตัวนี้
กางเกงเหรอ
<laughs>
ทหารเขมร
เกงขาสั้นไม่มีนะครับเนี่ย
ขาสั้นไม่มีครับพี่
โอ้เกงขายาว
โอ้ฝรั่งเป็นไง
มีแต่ขายาว
โอ้ใส่ยุโรปเนาะ
ใส่ยุโรปครับผมตัวใหญ่ครับไอ้
ขายาว
คนละคน
ฝรั่งตัว
คนละคนโทรมาถามว่าใส่ใหญ่บ่ว่าสั่นโอ้
คนอเมริกามีแต่คน
ใหญ่ครับใส่ใหญ่เลย
อย่างนี้เรามีใส่ใหญ่ปะ
กางเกงยีนก็มี L กับ M เหมือนกันครับพี่ กางเกงยีนนี่พอแหลมนั่นละ
เอวเท่าไหร่เท่าไหร่ 30 เท่าไหร่
เออแต่ 3 36ป่ะ37ป่ะ
บ่หอดครับ
36กับ3 36รุ่นเดียวกันเลย
เออ
บ่หอดบ่หอดเอว
36 แล้ว
36มีเท่าไหร่มี20กว่าติ
ก็ โอ้ยกางเกงที่ไม่ตั้งแต่น้อยๆ
โอ้ยตัวน้อยตัวน้อยมี
ครับ ของผู้หญิงใส่แล้วก็ผู้ชายคือจัง ผู้จอยๆใส่ได้อยู่
ดูตัวน้อย
เนี่ย
จับดูที่
โอ้พอดีน้องๆเขาก็มานอนเล่นอยู่นี่นะพี่น้องครับ มันเย็นครับหมองนี่นะครับอากาศดี
สีเทาสีเทา เทาด้วยนั่นเลย
สีเทาก็เยอะ
หาตัวสติ๊กเกอร์ก็หลายผมมักเลย
อันนั้นจะเป็น เวทีครับกำลังขึ้นอยู่นะครับพี่น้องครับ
โอ้ผมกันว่าผมแท้ ผมว่าตัวนี้งามดิ
อ้าวลายเดียวกันพ่อม
งามไม่ได้กันไม่
ใช่ล่ะ
คือ
เนี่ยลายเดียวกันกับพ่อสมหวัง
ให้ลูกชาย
ครับผมเบอร์ยังไงเบอร์เอวเบอร์เอ็ม
ใส่ได้อยู่
ลายเดียวกันลายเดียวกัน
โอ้ลูกชายกับตัวใหญ่ครับครับนุ่งได้กันลูกชายกัน
เอลครับ ตัวยายก็ไอ้ลูกชายก็ตัวใหญ่
ครับ
สูงกว่าผม
อันนี้
เอา
ได้นักกินมาฝากมาตอนพ่อมพี่น้องครับ
ครับ
ไม่กินมันฝาก
คือว่า
ลาบก้อยซอยเสีย
เห็นร้านนี้มันแซ่บ
โอ้ครับพี่ขอบคุณมากครับผมโอ้ยสุดยอดเลยพ่อใหญ่หวังแล้ว
ได้หลาย
พ่อใหญ่หวังเรากินข้าวแล้ววะตอนนั้น
กินแล้วกินก็ได้กินยังน้อยอยากกิน
เอากิน
สามตัวครับ
เนี่ยครับคุณปีมาแล้วครับ3 ตัวครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับไปแล้วครับพี่น้อง3 ตัวไปแล้ว
อ้าวนี่สามตัวเด้อให้300
เอา
ไม่ต้องทอน
ป้าโถขอบพระคุณหลายๆครับ
300
บ่มีหยังสิตอบแทนมีแต่คำขอบพระคุณนี่ละไอ้เอ้ย
โอ้ ได้มาย้ำกัน
นะครับ
ใกล้ๆเนาะผ่านมา
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับ
บ่มีถุงยังใส่นะ
ไม่ต้องนะครับไม่ต้อง
มีถุงอยู่แน่นอนเดียว นะครับ
ไปดู
ครับถุงมีอยู่ครับ
มีถุง
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆไอ้ครับพอได้เติมน้ำมันเมื่อบ้าน <laughs> พอได้เติมน้ำมันเมื่อบ้าน
<laughs> ขาย ให้ได้หลายเด้อหมดเลยเด้อ
สาธุครับผมเอาขอ
คนแม่เดี๋ยวมา
ให้ผู้ซื้อไปกันร่ำร่ำรวยๆครับสุขภาพแข็งแรงหลายๆ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
เดี๋ยว เขา
นะครับ
ไม่ใช่บริษัทเขาเก็บเงิน
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณไอ้
ครับผม
โอ้ทาผมนี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับพา
หาเจ้า
ก็เลยกลับ
แล้ว
ได้แล้วว่าเดี๋ยวที่แล้วว่าเรากันสิกลับมาไม่อยู่แล้วเพราะว่าเห็นเจ้าเดี๋ยวเจ้ามา
ครับผม หลายคนอยู่ได้
เขามาบ้าง
ทักหาผมหลายคนอยู่
ครับนะครับ
ครับไปครับเดินทางตลอดปลอดภัยครับผมมือแรงมากบ่นี่
โอ้ยผมอยู่
มือแรงมาดูหน้าเวทีบ่
กรุงเทพก็ดูแต่ไม่แน่จะดูอ่ะ
โอ้ครับเดี๋ยวมาเล่นกับผมก็ได้ผมจอดรถหลังเวทีครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยอ้ายไส้ครับพี่น้องครับนี่นะครับแฟนคลับ FC ที่เหนียวแน่นนะครับ เพิ่นมาถ่าตั้งแต่โดนแล้วนะครับจากเราแต่ออกมาฮอด นะครับ
5 บาท
เพิ่นก็เลยเอาเสื้อผ้ามาซื้อเสื้อผ้าเอาเรียบร้อยครับบัดนี้กินข้าวไปเกาะ ทีมงานเฮา
กินตั้งแต่เช้า
เต้จัดใจเขาแต่มาคือว่าไปอาบน้ำเขาจะเอาเงิน5 บาท10 บาท
โอ้
ไปเข้าห้องน้ำลักอาบน้ำก็เจ้าพ่อ
ครับผม ไปหากินข้าวใส่นี่พ่อ อันนี้คือสิพ่อต้องกินดอกนะไปกินมื้อแลงซะนี่
กินนี่กินตอนไปเรา
กินจังไม่นี่แล้วนี่
เนี่ย เอาเดี๋ยวผมย่างไปกินกะเพราดอกผมขึ้นอยากกะเพราครับผม
บ่ปิดบังไปโลดแค่
จ้า เดี๋ยวผมย่างขามไปนี่ครับพี่น้องครับ ครับพ่อเอาเงา ผมขามไปกินข้าวก่อนพี่น้องครับนี่ทีมงานเขานั่งอยู่นี่หลายครับ มาเด้อมาเด้อฮอดแล้วเด้อครับผมนะครับปากทางเก่าพานทองนะครับ เมื่อนี้มาทำการแสดงอยู่นี่แหละพี่น้องมาเลี้ยงมา มวนมาเสือนน้ำกันนะครับ โอ้ย รถบัสเขาจอดข้างนอกอยู่ครับตอนนี้มันเข้าข้างในบ่ได้ครับมันแดดหลาย นะครับ มาเบิ่งร้านกับเขาวน้ำกัน โอ้ยยายสุกมากินข้าว นี่ถึงแล้วนะครับถึงหน้างานแล้วตอนนี้ กำลังตั้งเวทีครับทีมงานเฮา รถแห่ป๋าช่วยก็มาฮอดแล้ว พร้อมที่จะทำการแสดงเมื่อแลงนะครับ มายายสุกมากินข้าว หากินผัดกะเพรา <laughs> โอ้ยบ่มีหม่องอยู่แดดหลายพี่น้องเอ๋ย ก็เลยเข้ามาพี่ มีอีพอสุขุมข่อยกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
กินแล้ว
กินข้าวแล้วบ่ครับโอ้ พ่อใหญ่แขกนี่ กินข้าวแล้วบ่
ยัง
<laughs> ยังเฮ็ด
กินแต่ข้าวเช้า
กินแต่ข้าวเช้า อันนี้จักโมงจักยามแล้ว
5 โมงกว่าเหยียบเที่ยงแล้ว
เตี้ย โอ้กินข้าวสวยบัดเนี่ย
เออกินข้าวสวย
นั่งอยู่ร้านค้าบัดเนี่ยบ่ต้องห่วงดอกว่าติ โอ้ยทีมงานเฮาฝากท้องฝากใส่ไว้ร้านนี่แล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับ เพียบเลย นักดนตรีเฮาก็ กำลังพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่ทั้งพุ่นทั้งพี่ ผู้ย่างมากินข้าวก็มีนะครับอ่ะมาสั่งกับข้าวก้อนบัตรนี่พี่น้องเอ้ยไปพ่อกินข้าว
เอา
ที่จะคาบมา กะเพราบ่ โอ้แบกปีมาแต่ไสนอนั่นนอจัดมิก ไปนอนไส
นอนนี่เดียว
มีห่มมีหยังบ่ล่ะ
มีผ่านมามี
โอ้ติโอ้เขาป่าเลยเขาป่ากระดงหาเห็ดหาหอน
ปลาอีกแล้ว
เป็นคนป่าอีกแล้วเขาป่าบ่พอเฮา โอ้ยยากกับโทรศัพท์ไปพ่อใหญ่นี่ก็ดี ส่วนไปไสก็บ่ไปนี่ยากกับโทรศัพท์คนรอได้สร้างได้อื่นนี้ดอก โอ้มันเป็นตะกินยากแต่เอา
กินยากครับ
เตี้ยบูบาบีบาโบเบบาโบ
กินยาก บัวเปียว มา
โอ้ดิ บีบาบีโบเบบ่รู้ล่ะโอ้ยเต็มจานสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินทะเลย่อยทะเลย่อยครับทะเลย่อย
เนี่ยโอ้ยบาบีโบเบ
สวัสดีครับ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 
สุดยอดครับ นี่อาจารย์ซ่าไก่ครับอาจารย์ซ่าไก่ผมตั้งชื่อให้เพิ่นเลยซ่าไก่
เอ๊ะ
นี่อาจารย์ซ่าไก่ นะครับ
ครับโอเคครับ
โอ้กะเพราถาดแล้วเนี่ย โอ้ยมันเป็นผู้ใดอ่ะ อาจารย์บอยครับอาจารย์ร่องตัวเนี่ย
ครับผมกำลังบุบปับครับ
บูบับเลยเตี่ยบาบูบาบีบูเบิดแล้ว
เดี๋ยวจะมีครับเพื่อนให้ต้นน้อยหมด
เปิดกะเพราถาด โอ้ย กินกับบ่เบิดยังมาว่าอยู่ ปื๊ดโถกะเพราถาดกะเพราถาด
รอบที่สองครับนี่
ทีมงานเฮามา ฮะ
รอบที่สอง
รอบที่สอง
ครับ
ปาดโตเจ้าคือกินดูได้เอา
มันข้าวเดียวมันก็ย่อยแล้วไหม
โอ้ข้าวเจ้าเนาะ
ครับครับ
ข้าวเจ้าบ่คือข้าวเหนียวเด้
นะครับ
ว่างั้น FC เพิ่นเอาอัน ลาบก้อยมาให้อยู่นำพ่อใหญ่หวังเดี๋ยวพ่อใหญ่หวังสิกินบายๆแรงๆพุ่นละว่าซั่น ก็เลยมันแน่นมันจุกไหมกินกล้วยไหมมันเป็นจังได๋บ่ตอนคันมื้อแลงคืออยู่มื้อแลงน่ะ
ใช่ทองรู้ทอง
ครับผมโอ้ไอ้ซ่าไก่ก้อยไหมบูบาบีบู <laughs> กินบ่ได้แล้วอิ่มแล้ว อืดท้องแล้ว
มันอิ่มมันข้าวหยอกตะกระเทยแล้ว
จวดจัดฟาดเบิ่มโอ้ แล้วก็สินั่งกินน้ำอยู่
ครับผม
ถ่ายคิวว่างก่อน
กินไปเจ้ากินไป
นั่งขอพระท่านกินด้วยกัน
บอกนี่จ่ายกัน
ไปได้มือกวางเขาคือว่ามาสามเลยงวดนี่ จานร่องจานชาติจานบอยครับสามคนเลยครับ
ลงตัวครับลงตัว
ลงตัวเลยเห็นปะ
ครับ
ปีหน้านี่ปีหน้าเขาต้องไปสามสิเนาะปีหน้าเนาะ
พี่หนามันไปเล่า
โอ้ อันนั้นมันของข่อย
ก็เตีย เอาไปน้ำเนี้ย
โอ้ยเนาะ เอ้ามงคลสตูดิโอตัวนะครับนั่งอยู่บน เดี๋ยวยางไปเล่นน้ำ หน้าไพ่ก่อน เอาขออนุญาตให้อาจารย์ล่องกินเขาจะข้าวอาจารย์มิ อ๋อ หนูคนละจานสองจานเลยนะคะจัดไปลูกจัดไปกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เอาแม่ค้ามาเลี้ยงทอดกับมาตัวนี้ <laughs> หมันบ่มาขึ้นหมันบ่
พอได้อยู่จ้ะ
พอได้อยู่เนาะอันนี้หมันบ่ทอดมาขึ้นนี่ ผู้ทอดแม่เพิ่งพ่วงเบิดเอามาขึ้นเนาะ นี่ครับมงคลสตูดิโอครับนาไพ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่สองสางสองมิก นะครับน้องโคกบ่ได้มาเนาะรอบนี้
มาตอนแรก
มาอยู่ติสามบนตัวเนี่ยโอ้อย่าให้น้อยหนามือกวางเขาเด้อมือกวางเขามาสาม
บ่
ครับผมเขามาสามครับ
มาเอซี่มากินเขากับเขาว่านี่มาดอก
ทีม ครับผม
กับเขาเป้าอยู่ตอนเนี้ย
กำลังสิสั่งคือกัน
บ่
เอานะครับยางมาเล่นกับนาไพ่ครับผม
โอเคครับโอเคสุดยอดครับ
ขออนุญาตบาดค่ำครับบัดนี้ไปนั่งกินข้าวน้ำ
ครับโอเค
อาจารย์นักดนตรีก่อนครับ
ครับครับครับ
ครับนี่มงคลสตูดิโอนะครับฝากช่องนาไพ่น้ำเด้อครับเด้อกดติดตามให้นาไพ่น้ำแน่นะครับผม มาจวดจาดฟาดบึ้มกันเฮา มื้อนี้ เรียนโยปากเก้าพันท่องเอ๊ะ เมื่อวานนี่ข่อยลงคลิป แฟนคลับ FC ว่าสิมาซื้ออันแมลงทอดก็น่ามื้อนี้ว่าซั่นว่า <laughs> วันไหนข่อยลงเมื่อคืนข่อยลงคลิปเมื่อคืนเนี่ยแฟนคลับ FC ว่าสิมาซื้อแมลงทอดมีผู้นึงอยู่เดี๋ยวเขาไปอ่านมาคอมเมนต์เด้อครับผม มาบัดนี้กินข้าวเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้คนหลายครับร้านนี้ครับถือว่า กับข้าวนี่ ได้หลายแล้วก็อร่อย ร้านนี้นี่ คนเขาบ่ขาดสาย แม่นร้านเดียวกันเบิดครับถือว่าร้านใหญ่ครับโล่งดีครับผม เอาโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกับทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันกินกับบ่เบิด เอาติอาจารย์ซ่าไก่กินบ่เบิดเลยติ
บ่กินบ่หมดเลยครับ
หมูบาบีโบเบโบบา
โอ้โบเบียเลย
เอาไปแล้วขอกินข้าวกันมานี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากมายขอบคุณมากมาย เอาฮอดแล้วฮอดแล้วปากเกาพันท่องแมลงจวดน้ำกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ